สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องเบสแล้วกันอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาเล่นอะไรรู้ไหมทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นcardอย่างเดียว cardแบบ cardอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าบอทสุ่มนะครับผมบอทสุ่มนะครับผมก็มาดูกันว่า cardอย่างผมเนี่ยฝีมือการ์ดของผมเนี่ยจะโหดจะแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะผม ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกิ้ง กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่กดกระดิ่งนะก็จะพลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันดีกว่าครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้ว นี่เป็นการ์ดนี่โยนไปโป๊ะเนี่ย นี่โยนแม่นจัดโดนด้วยนั้นน่ะเมื่อกี้เนี่ย นี่ headshot นี่โดนนี่โอ้โห วิ โอ้โหปาไม่โดนว่ะโอ้โหตอนแรกปาโดนอย่างเยอะนี่โดนไปอีกทีนึง อีกทีนึง โอ้โห นี่ไง เน้นโดนไม่เน้นเจ็บเน้นโดนไม่เน้นเจ็บนี่โดนโดนโดน อุ้ยอ้าวโดนได้ไงวะน่ะ เรียบร้อยหย่อนไปโดนครับผมจังหวะนี้ ระเบิดเวลาเฮ้ยตายโอเคตามเมื่อกี้นี้นานมากนะครับท่านผู้ชมนะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหทุกคน โอ้ ไอ้ชิบไป โดนไปดีเต็มเต็ม โดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็ม มาครับผมนี่โดนว่ะ เอาว่ะ ฮึบ อึบอันนี้มันหลอกมันหลอกเรา เฮ้ยเนี่ยโดนไปดิโดนแน่จังหวะเนี้ยดอกเนี้ยโอ้ระเบิด ดูนะวันนี้ นี่โดนไปโอ้โหไม่น่ารีบโยนเลย นี่โดนไป ผมไม่โดนว่ะเลยไม่โดนได้ไงวะ อุ้ย เป็ก โดนใครไหม โอ้โหเล็ง เล็งหัวไว้แต่มันไม่โดนหัวไงประเด็นอะ เล็งหัวไว้นะครับผมดูผมเล็งหัวไว้ โดนรถชนไฟโดนรถไฟตาย ถ้าผมไม่สลับร่างเมื่อกี้นี่มันตายแล้วจริงๆอะ แต่เราอยากเล่นกับมันไง อยากช่วยเหลืออยากเป็นคนดี วิปักฮะ เรียบร้อยตายไปซะแก แกไม่รอดแน่ๆโอ้โหไม่โดนเกือบโดนน่ะเมื่อกี้น่ะ เอ้าโดนได้ไงวะ สงสัยเป็นลมตาย โอ้รถไฟมันร้อนแรงไงมันร้อนแรง รถไฟไฟฟ้ารถไฟ ไฟฟ้า อุ้ยชิบไปโอ้โหหลบ ปึ๊บ เป้ง เอ้ยยังโดนโดนโอ้โห เอ้ยผมไม่โดนได้ไงวะนี่โดนไปดิ ตายไปซะ มาผม โดน น่าจะนานแน่เลยเพราะว่ากว่าจะจบแต่ละตาได้มันนานมากเลยครับผมเอ้ย เอ้ยเอ้ยยาโอ้โหโดนตีฟรีว่ะโดนตีฟรีอ่ะโอ้โหเยี่ยมมากเลย โดนตีฟรีว่ะทุกคนนะ เออโดนเต็มๆแรงมากด้วยแรงมาก แรงมากด้วย แต่โทษทีนะน้อง ที่เองทำได้แค่นี้ หลบแบบดิจิตอลแล้วสวนกลับไปแตกไปดิ มาครับผมนี่เราระเบิดไปทีนึง ไม่โดนไม่โดน นี่ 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 นี่นี่สแปมนี่ นี่โอเคเรียบร้อยเริ่มขี้เกียจเล่นแล้วนะทุกคนดูโอ้โห อุ้ยมันลงมามันยิงมาโอ้โห ฮะ อุ้ย เรียบร้อย ตายละ เฮ้ยโอ้โหหลบแบบดิจิตอล ไอ้เหี้ยตุ๊บงูแตก มาผมนี่หลบแบบดิจิตอล สวนกลับบอก นี่โดนไปดิ หลบแบบดิจิตอลอีกแล้วอุ้ย อุ้ยหลบโอ้โหหลบไม่โดนหลบไม่พ้นว่ะแต่ว่าผมก็โดนอยู่ดีต่อให้ผมโดนผมก็เฮ้ยผมรอดได้ไงวะ ผมรอดได้ไงวะทุกคนโอ้โหไออาวุธใหม่ที่ผมเพิ่ง เดี๋ยวนะผมรีวิวไปแล้วหรือยังวะทุกคน ผมรีวิวอาวุธนี้ไปแล้วหรือยังวะ ถ้ายังไม่ได้รีวิวก็บอกผมด้วยนะครับเพราะว่าผมมาชอบลืมนะผม นี่รถ อันแน่ เฮ้ย headshot อุ้ยอุ้ยมันมีระเบิดเล่นหลบแบบดิจิตอล เดี๋ยวว่าเราจะเคลียร์กับดักครับผมเคลียร์กับดักระเบิดก่อน น่าจะแบบนี้น่าจะ เฮ้ย นี่เขาเรียกว่าเซียนเรียกว่าเซียนเซียนมาก ผมเซียนมากบอกเลยนี่โดนระเบิดเฮ้ยโดนได้ไง เกือบตายเมื่อกี้นี้ อุ้ย ตายไปซะ ฮ่าฮ่าฮ่า โดนโดนโดนเปล่าวะโดนโดนเหอะโดนเหอะเมื่อกี้นี่น่าจะโดนนะ เพราะว่าเริ่มมันลดไงทุกคนจังหวะนี้ วิอ้าวตายซะแล้ว กดนะเริ่มกดนะผม เออ เอออุ้ยจะตายอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายจะตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เจ้าตายกลางอากาศว่ะ มา มาดิโดนไปดิ อุ้ยชิบฮะ อุ้ยหลบแบบดิจิตอลเหรอหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลวัยรุ่นหลบแบบดิจิตอลอีกแล้ว อันนี้หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลตาย อาวุธนี้มันทำ damage ได้น้อยมากเลยนะโอ้โห อืม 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 ยิงปลาอย่างเดียวปลาอย่างเดียวอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะเองอ่ะ เองไม่ต้องทำอะไรแล้ว ชีวิตเนี้ย วิ ปาไปโดนปะ ปาไม่โดนไม่เป็นไรเว้ยทุกคน แต่บางทีผมก็ไม่ควรปานะเพราะว่า แต่ผมมาติดนิสัยชอบปาไงติดนิสัยชอบใช้ skill นี่โดนไปดินี่โดนไปดิโดนไปดิ โดนไปดิเรียบร้อยแตกไปนะ ต่างคนต่างโดนต่างคนต่างเจ็บ นี่ อุ้ยอันนี้อันตรายอยู่นะ อันนี้อันตรายแต่ว่า ถ้ามันยิ่งตัวใหญ่มันยิ่งเล่นง่ายดิเรียบร้อยตายไปซะ มาผม เออ ไประเบิด ชิบเป่งแล้วอุ้ยอุ้ยดีนะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ฮะไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เงาหลบแบบดิจิตอลฮะ หลบแบบดิจิตอลไว้วัยรุ่น วิ่ ไปหัว เออโอ้ทุกคน ทุกคน ตายไม่ตายว่ะ นี่เรียบร้อย ศพปิวมาหาเรา ศพปิว หลบเว้ย เฮ้ย ไปไหนวะนะ มันน่าจะขึ้นไปข้างบนนะผมว่านะเดา เฮ้ยเจอคนว่ะเจอแล้ว มันหลบได้ว่ะ แต่มันตายแล้วเรียบร้อย มา เจอกับสายฟ้าผมจังหวะนี้เจอกับสายฟ้า เจอกับสายฟ้าโดนไปดิ เออโดนไหมโดนหรือเปล่าไม่รู้ที่รู้คือเดาเล่นๆเลย เออ โอ้ตายว่ะ มาคะแนนพอๆกันอยู่นะ ไม่โดนไปดิ วีแปก อูลุก ตายซะ ไม่โดนไปดิ โอ้โห skill แม่นมาก กระเด็นไปดิ กระเด็น กระเด็นเมื่อกี้นี้ เอาจะตายแล้วนะ ฮ่าฮ่าเรียบร้อย แต่เมื่อกี้นี้ยิงเฉยๆยังได้เลย ไม่ โอ้โดนหรือเปล่าวะ โดน เฮ้ย โอ้โห ปิดเสียงเกมเอ้ย อือหือไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนไปดิ อุ้ย โดนปัดป้องว่ะ แต่ว่าโดนวาร์ปกลับเรียบร้อยตาย เอามานี้ นี่เรียบร้อย อันนี้โป๊ ไม่โดนติดไปเลยตาย เมื่อกี้นี้ลืมกดอัด ไม่ เดี๋ยวไม่เป็นไร โอ้โหหลบได้ว่ะ มันหลบได้หรือว่าเรามั่วเองวะ ไม่โดนไปดิ โดน ไม่โดนได้ไง เน้นมั่ว เน้นมามั่ว ไอ้พี่หมองปลาไม่โดน อันนี้น่าจะโดนนะ เมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงอยู่ ปึ๊บ โอ้โห แม่งหลบได้ว่ะ เฮ้ย จะตายแล้ว เออ เอาแล้วไง เอาแล้วไง ตอนนี้นานมาก ตอนนี้นานจัด อุ้ยหลบ สวนกลับ เอ้ยหลบได้เป็นไงวะ เรียบร้อยโดนระเบิด มันไปโดนอาวุธก็จริงแต่ว่ามันโดนแรงระเบิดไง มันโดนแต่อันนั้นอาวุธอย่างเดียวเลยโอ้โหมันกระเด้งด้วยเพิ่งจะรู้ โอ้โห เฮ้ย อันนี้หลบแบบดิจิตอลโอ้ ไม่ระเบิดได้ไงวะ โอ้โหดีว่ะ ขนาดหลบระเบิดแล้วนะ โอ้โหแม่งกระเด้งอีกแล้ว กระเด้งเหรอขยันกระเด้ง ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้โห หลบระเบิดทุกดอกแล้วบอกว่าไม่โดนสักดอก แล้วบอกว่าไม่โดนแน่นอน ไม่โดนไปดิ ไม่โดนไปดิ ตอนนี้ชนะแน่นอน มา แกโดนแน่ไม่หลบได้ไง คุณจะมาหลบยังไง คุณจะมาหลบได้ยังไง คุณไม่มีสิทธิ์หลบ เอ้ยเอ้ยโหโดนสะกิดโหดีนะไม่โดนช็อตเว้ย มาดิ ระเบิด ไม่รู้ อันนี้หลบโอ้โหมันสะท้อนด้วยมันกระเด้งเหมือนอีกแล้วมันกระเด้งเหมือนอีกแล้ว อยากเจอปืนพัดมาว่ะอยากเจอปืนพัดมาว่ะจริงๆนะอยากเจอปืนพัดมาจริงๆอยากเจอมากด้วยไม่ได้พูดเล่นนี่โดนไหมข้างบนเห็นไหมตายกลางอากาศอะครับ อีกสักตาจะเป็นอะไรไป อือหืออุ้ยเรา โดนอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะโดนนะ โดนอีกแล้วเรียบร้อยตาย ตัวแย่ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งกดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมก็คลิปนี้มี12นาทีเลยนะครับผมเกือบ13นาทีนะก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะทุกคน